สวากบเด้อมา อันกินแล้วแต่เพิ่มมักเด้อพี่น้องเด้อกว่าเราเป็นกบต้มสุกจานนี้อ่ะมาเบิ้งขั้นตอนต่างๆนะครับกะ
ตั้งหม้อใส่น้ำตามชอบใจ
ตั้งหม้อนะครับแล้วก็เสิร์ฟน้ำลงไปนะครับแล้วแต่มักเสิร์ฟหลายไปเลยก็แล้วแต่มัก
แล้วแต่ความชอบจะมากจะน้อยนะครับ
แล้วแต่จะได้น้ำน้อยน้ำหลายนะครับก็เสิร์ฟน้ำลงไปนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เป็นที่หูว่าครับผมกบมีขึ้นข้าวเนาะเฮาก็เสิร์ฟเครื่องหอม
เติมข่าตะไคร้ใบมะกรูดซอยลงไปนะครับ
หัวซิงเคอร์ซอยนะครับหัวห้าแล้วก็เบอร์มาขี้หูดนะครับเสิร์ฟลงไปนะครับแล้วก็เสิร์ฟเกลือสักน้อยนะครับ
เติมเกลือป่นนะครับ
เพื่อว่าเพิ่มความเค็มให้และมีเปลือกน้ำปลาตอนเฮาปรุงเนาะ
รอน้ำจนเดือด
กะคาเฮือน้ำฮ้อนล่ะครับหอมแล้วก็ เฮาก็เอากบนะครับกบที่เฮาเตรียมไว้นะครับอันนี้ซื้อมาจากตลาดเด้อสามตัวนะครับผม เอาขี้เอาไส้เอาเผืออ้อเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาดีอ้ออย่าลืมเอาดีออเดอร์น้ำมันละขมนะครับสำหรับกบ วันนี้ซื้อมาสามตัวนะครับอย่าลืมฮัดหาเด้ฮัดหาไว้นะครับ
กบล้างทำความสะอาดขัดขาลงในหม้อนะครับหม้อต้ม
อย่าอย่าอย่าปล่อยหาลงเดี๋ยวเดี๋ยวต้มแล้วมันจะสีหาสั่งกลางสร้างอยู่มันเป็นแต่กินมันเป็นแต่ขี้เดียดเนาะก็ฮัดหาไว้ก่อนนะครับ มื้อนี้เซอร์เบอร์มะขามอ่อนนะฮะแทนความส้มนะครับ
ใส่ใบมะขามอ่อนแทนความเปรี้ยวนะครับ
เบอร์มะขามอ่อนกับกกหน้าเฮือนนี่แหละครับพี่น้องเด็ดเอาแต่เบอร์มันเด้อการมัน เด็ดทิมนะครับเด็ดทิม มันละเป็นกลางสร้างอยู่เวลาเราต้มแล้วนะครับก็เอาเบอร์มะขามอ่อนที่เราเตรียมไว้ล้างเรียบร้อยนะครับลงโป๊ะลงหม้อนะครับผมสำหรับเบอร์มะขามอ่อนเนาะ เอาจองหรือว่าถ้าพี่ยิกยิกลงไปแน่นะครับเพื่อมันน้ำมันโทมน้ำฮ้อนโทมแล้วเพื่อเบอร์มะขามอ่อนมันสุกนะครับผมนะเริ่มได้เห็นบ่
ใช้ทัพพีกดๆลงไปนะครับให้ท่วมน้ำนะครับ
สีเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะจากแหวๆน่ะเป็นสีน้ำตาลละสำหรับเบอร์มะขามอ่อน ก็เบอร์มะขามอ่อนก็เพิ่มความส้มแทนมะนาวเนาะปิดฝาไว้ก่อนนะครับช่วงที่ทาเฮือกบเปื่อยนะครับไปเตรียมผักที่มีกลิ่นหอมพี่น้องแล้วว่าเราเป็นใบโหระพานะครับผม หอมผักโบ้นะครับแล้วก็ผักหอมป้อมเอามาซอยเอามาเลยเตรียมไว้ก่อนนะครับแล้วก็หัวผักโบ้เอามาซอยไว้นะครับกบสุกแล้วนะครับมาเบิ่งก่อนนะครับเปื่อยแล้วบ่นะครับกะเอ็ดข้าวเมาอยู่เนาะ <laughs> พี่น้องเอ่ยกบเมากันเอ็ดข้าวเมาอยู่ยังดียังดียังหัดหัดหาไว้นะครับทำไมไม่หัดหาไว้ <laughs> คือหาซีสั่งล่างอยู่พี่น้องเต็มหม้อคักๆนะครับอ่ะสุกแล้วเปื่อยแล้วเนาะกลับมาคีบทีเนี้ยคีบเอามาพักก่อนเด้อพี่น้องเอาอย่างเงี้ยในสักหน่อยเอาตัวนึงนะครับเสื้อจานไว้นะครับ ตัวที่สองนะครับก็คีบขึ้นมาคือเดียวนั่นแหละครับผมอ่ะกบต้มสุกแล้วนะครับเปื่อยแล้ว ตัวที่สามครับผมเบิ่งเบิ่งเปื่อยเนาะน่ะเห็นบ่ <laughs> หาจะรุดแล้วนะครับอ่ะพักไปก่อนเด้อสำหรับกบที่เราต้มสุกเปื่อยแล้วนะครับปิดไฟนะครับ กบมาตั้งพักไว้ก่อนให้เย็นก่อนนะครับสะดวกในการแกะนะครับอ้าวเอาหม้อต้มน้ำของเฮา น้ำต้มกบนี่ละเอามาตั้งก่อนนะครับอันดับแรกก็ปรุงรสก่อนนะครับมาคิดโคที่พี่น้องเด้อเสื้อลงไปเพื่อความเผ็ดนะครับหรือว่าพริกป่นนั่นเองนะครับแล้วก็มีเผลอนะครับ ผงปรุงรสผงโน่อย่าลืมเด้อเสิร์ฟสักน้อยก่อนเพราะว่าเขาเสิร์ฟเกิดไปแล้วตอนที่เขาต้มกบเนาะ แล้วก็จะเป็นน้ำปลาสักน้อยสักน้อยนะครับอย่ามันเค็มเสิร์ฟเกลือไปแล้วตอนเขาต้มกบเนาะพี่น้องเนาะอ่ะขล่นไปแล้วครับแล้วก็ได้เสิร์ฟเผออย่าลืมเด้อต้มสวาเขาโคเขาโคนะครับเขาโคเฮ้อความหอมนะครับแล้วก็เป็นหัวผักบัวซอยไว้นะครับลงหม้อไปเลยนะครับแล้วก็เฮ้อความหอมอีกอย่างนึงนั่นก็คือ เบอร์โหระพาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคนที่มักมักเบอร์โหระพานะครับ มักกะเซอร์มีมักกะมีเซอร์แล้วแต่ผู้มักนะครับผมอ่ะขล่นที่นึงนะครับสำหรับเครื่องปรุงต่างๆที่เฮาลงไปแล้วนะครับสำหรับ เครื่องปรุงความหอมนะครับผักผักหอมเนาะแล้วก็เครื่องปรุงรสนะครับลงไปแล้วก็ขล่นก่อนนะครับจะแซ่บมีแซ่บเนเลอร์เนเลอร์ก็อยู่ที่ลิ้นเฮานะครับซิมเอาซิมเบิ้งนะครับจะมักเผ็ดมักเค็มก็แล้วแต่ โอ้ได้ทีแล้วผมพอดีเรียบร้อยแล้วครับสำหรับรสชาติที่มักนะครับผม
กบต้มเปื่อยสุกตักเอาไว้เลยพี่น้องเย็นล่ะพร้อมที่เราเอาไปซีแล้วเด้ออันนี้ มามามา มาต้มสวากบนำเดี๋ยวเด้อ
กบต้มที่พักไว้ก็เย็นละพี่น้องเอ๋ยนี่แหละใส่มือเนี่ยซีเอานะครับมือสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ มือที่จะซีกบกบก็ซีเอาทุกชิ้นส่วนนะครับสำหรับกบที่เราต้มไว้นะครับมีทิมนะมีทิมนะนะครับก็เอาไปกินตอนปลาแรมปลาแรมกินค่อยคายออกมากระดูกผลือกะทั้งหาทั้งตีนทั้งผลือทั้งเอาเมดหนังหนึ่งนะครับกบที่ต้มไว้นะครับ ก็คล้ายๆคือคือกบต้มเอาไว้ป่นนะนะพี่น้องเออแต่ว่ามื้อนี้มีมันป่นแต่ว่าเอามาเป็นต้มสวา อย่าสดแบบนี้อย่าสูบอ่ะตับก็ได้นะครับอ่ะ เฮือเสื้อทุกอย่างอ่ะซิไปตามคำหาโต้ก็ได้นะครับแล้วแต่มักคำน้อยคำใหญ่นะครับก็ซิลงไปนะครับสำหรับกบที่ต้มแล้วนะครับแต่ว่ามื้อนี้ เป็นต้มสวานะครับเป็นต้มสากบทั้งโหถ้าเปิดก็เอาเมดนะครับ ก็แล้วแต่เพิ่มมักเนาะอาหารเนาะมีเว้าเดียวนะครับแล้วแต่เพิ่มมักแล้วแต่เพิ่มมัก บางคนว่าเออน่าเกลียดจังเลยกินได้กินได้นะครับอันนี้ตัวที่สามซิลงคือเดียวนะครับเอาคู่ส่วนนะครับบอกแล้วว่ามีทิมมีทิมนะครับ <laughs> เสียดายเสียดาย เวลาเขากินเขาค่อยเอาอ้อกระดูกผลือกะอันเลิกแค้วได้กับแค้วแค้วไปได้กับทิมนะครับเราเป็นผลือนะครับ เพราะว่ากบเขาต้มทั้งหัวทั้งเอาหมดนะครับอ่ะ สิละสามตัวเรียบร้อยนะครับ น้ำที่ค้างอยู่ในจานที่เราพักกบไว้กับเทลงคือเดียวนะครับลงไปเลยนะครับ แล้วก็เครื่องหอมอย่างนึงนะครับพกโป้กับหอมป้อมซอยไว้เอาลงไปนะครับเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ ใส่จองถ้าพี่ขล่นนะครับขล่นให้เฮาเดียวนะสำหรับ กบที่เฮาซีนะครับเอาทุกชิ้นส่วนที่ต้มไว้นะครับ เพื่อเข้ากับน้ำต้มของเฮานะครับกับเครื่องปรุงที่เฮาปรุงไว้แล้วกับเครื่องหอมที่เฮา เตรียมปรุงไว้แล้วนะครับเป็นผลือแน่กะตามที่เบิ่งมาเนาะ กะ ก็คือเว้านะครับผมแล้วแต่เพิ่มมัก จะต้มสวาหรือว่าจะเป็นผลือกะ
กบเอ็ดกินได้หลายอย่างพี่น้องเอ้ยนอกจากละต้มป่นหมกแกง หรือว่าแม้กระทั่งนี่นะ ต้มสวาก็ได้นะครับสำหรับ กบแต่แต่เพิ่มมาก อย่าว้าวเดี๋ยวเด้อนะครับ เพราะว่าอันกินอยู่ที่คนมักเพิ่มมากกับเอสนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็น ต้มสวากบเด้อมาแซ่บๆน้ำเดือดเด้อพี่น้องเด้อ ต้มสวากบ
ต้มสวากบเด้อเซอร์เบอร์มะขามอ่อนส้มจ้อยๆพี่น้องเอ๋ยแซ่บนะครับ